อีสานบ้านเธอ สาระบันเทิง
เป็ดเทพตาย เป็ดเทพตายแล้ว เป็ดเทพถึกคันตีตายเหรอ โอหังตีเป็ดเทพตายแล้ว โอ้ย เศร้าไหมเศร้าเศร้า เศร้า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  เศร้าเศร้า อย่าตีกัน เศร้าเศร้าเศร้า พ่อพ่อ เศร้าตีกันเศร้าตีกันไปไปเมียเหรอไปไป ไปไปโอหังโอหังเศร้าโอหัง โอหังเศร้า อย่าตีอย่าตี โอหังพ่อพ่อพ่อตายแล้ว พ่อพ่ออย่าตีกัน อย่าตีกันอย่าตีกันเออ พ่อพ่อ เศร้าตีกันเศร้าตีกันไปไปเมียเหรอไปไป ไปไปโอหังโอหังเศร้าโอหัง โอหังเศร้า อย่าตีอย่าตี โอหังพ่อพ่อพ่อตายแล้ว พ่อพ่ออย่าตีกัน อย่าตีกันอย่าตีกันเออ ญาติผู้สาวกันตี ญาติผู้สาวกันตีฮะ ฮะญาติผู้สาวกันตี ญาติผู้สาวกันบ่ คือตีกัน อยู่นำกันเสมออยู่ ปะตะปะตะปะตะโห รอเหรอวะมึง อ้อ อ้อ แจ้งใจ คนแจ้งใจคนตื่นตื่นนมคนตื่นมาฟาดกันเลยฮะบุบบับบุบบับ เศร้าเดี๋ยวนี้ หยาบกัน เอาเที่ยดิ หวยหัวเมียนวะ โอ้เสียท่า เสียท่า เสียท่าโอหังหามเอ้ยเทพเอ้ยเทพ โอ้ย ตีสูบโอหังบ่ได้ โอหังชนะ โอหังคมข้อตอกดากเลย ตายแล้วเป็ดเทพตายถึงแหบหัว ตายแล้ว คือบ่ยอมแพ้ล่ะ ไปแล้วไปแล้วโอ้ยอมแพ้แล้วเทพยอมแพ้ เทพยอมแพ้ เออชนะชนะเป็นพระเอกโอ้ หนีเลยพุ่น